สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้เดือนเพ็ญ ชาแนล พามาชมควาย ควายงาม ควายใหญ่อีกตัวหนึ่งจ้า ก็คือเจ้าล้านห้าแสนจ้า ล้านห้าแสนแห่งวิลัยฟาร์มเนาะ ก็เป็นควายที่ เป็นพ่อพันธุ์ที่จ่ายลูกดีอะจ้า เพราะว่าตามที่ได้ยินมากะ เพิ่นให้ลูกดี คันไปตลาดนัดนี่ให้ว่า ถามว่าลูกไผ ลูกล้านห้าแสนว่าสั่น จนลูกห้าแสนเนาะ
ครับผม
จนจนต่อมาพอวิไลได้ซื้อเขาฟาร์มจ้ะ ในราคาล้านห้าแสน ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าเจ้าล้านห้าแสนพี่น้องจ้ะ สวัสดีจ้า กะแนะนำตัวเลยจ้า
ครับ อ่าผมชื่อเพียวครับคือเก่าล่ะครับ
จ้า เพียวเนาะเป็นผู้เป็นผู้ดูแล เลี้ยงควายอยู่ใน ฟาร์มของวิลัยฟาร์มจ้ะ ก็เป็นน้องเพียวเป็นผู้ดูแลควาย หลายๆตัวของคอกวิลัยฟาร์มจ้ะมื้อนี้พามาชม เจ้าล้านห้าแสนจ้ะพี่น้องจ้ะ ที่ ที่ได้ซื้อว่าล้านห้าแสนก็เพราะว่า พอวิไลเพิ่นได้ นำเข้ามาในราคาล้านห้าแสนจ้ะแต่ว่าแต่ก่อนเพิ่นซื้อเจ้า ห้าแสนซื้อๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นอยากกินหญ้า เพิ่นเห็นหญ้าเขียวพี่น้องจ้ะเพิ่นอยากกินหญ้า เบิ่งเบิ่งควายพี่น้องเบิ่งควายควายใหญ่ตัวนี้ก็ ถือว่าใหญ่ใหญ่ ใหญ่งามพี่น้อง ความสูงของเพิ่นอยู่ที่เท่าไหร่จ้ะ
ประมาณร้อยหกสิบกว่าครับร้อยหกสิบสี่หกสิบห้าอยู่ครับ
ประมาณร้อยหกสิบห้าเนาะ จ้ะ แล้วบัดนี้เพิ่นเป็นสายใดนี่จ้ะ
สายปานสุรินทร์ครับ
สายปานสุรินทร์เนาะเอกลักษณ์หน้าตาพี่น้องจ้านี่
วงเขาครับ
เอกลักษณ์หน้าตาของสายปานสุรินทร์เพิ่นสิมี
หนาคมครับ
ความเป็นเอกลักษณ์นี่ล่ะหน้าคมเคยเห็นควายตัวหนึ่งที่เป็นนั่นของพระอาจารย์อย่างเนาะ ที่เพิ่นเป็นสายอัน
ของพระ อาจารย์เอ่ออยู่สุรินทร์ครับ
จ้าอยู่สุรินทร์เพิ่นก็เป็นสายปานสุรินทร์คือกันเนาะ นี่แหละพี่น้องหน้าตาของเพิ่น หน้าตาเข้ม เบิ่งวงเขาพี่น้องจ้ะ
ก็เป็นควายวงเขาสวยครับ
ควายวงเขาแบบนี้เพิ่นเอิ้นวงเขาหยังจ้ะ
เขาวงพระจันทร์ครับ
เขาวงพระจันทร์เนาะ
ครับ
ป๊าดพี่น้องเบิ่งอกเบิ่งอกบักพร้าวแล้วเนี่ย เกือบ
เขาครับ
จูดินพี่น้องจ๋าดู นี่คือเจ้าล้านห้าแสนพี่น้องอกบักพร้าวเพิ่น ความสูงของเราก็อยู่ที่ร้อยหกสิบห้า ตอนนี้เพิ่นได้เอามาเขาอยู่ในฟาร์มวิลัยฟาร์มแล้วก็รีดน้ำเชื้อ เฮาก็มีน้ำเชื้อ ปล่อยให้พี่น้องเกษตรกรเนาะ
ครับ
ในราคาเท่าใดจ้ะ
ชุดละห้าพันสิบสองหลอดครับ
ชุดละห้าพันสิบสองหลอดเนาะ
สิบแถมสองครับ
แถมสองพร้อม
สิบแถมสองครับ
อ๋อสิบ แถมสอง
หลอดละห้าร้อย
หลอดละห้าร้อย
ขายเป็นหลอดกับขายกันครับ
ขายเป็นหลอดกับหลอดละห้าร้อย
ครับผม
จ้า สำหรับเกษตรกรเข้าถึง
น้ำเชื่อแยกเพศกับมีครับ
มีมีแยกเพศพร้อมเนาะ
ครับผม
จ้า
แยกเพศกับหลอดละพันหาครับ
อัน หลอดละพันห้าพี่น้องจ๋าแยกเพศ อยู่บ้านอยู่บ้านสาวใบไผ่พี่น้องจ๋าสาวใบไผ่กับผสมกับล้านห้าแสนนี่แหละ ผสมไปแล้วรอบแรกบ่ติด รอบสองมาพอวิไลเละไปผสมให้อีกรอบจ้ะ ได้ ได้หลอดแยกเพศไป แยกเพศนี่หมายถึงสีมีเปอร์เซ็นต์ติดตัวเมีย เป็น
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
เป็นตัวเมียน่ะพี่น้อง ก็คือมีเปอร์เซ็นต์ที่สิเป็นตัวเมียให้ลูกเป็นตัวเมียเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอวิไลเราได้เอาไปผสมให้สาวใบไผ่แต่ว่าตอนนี้สาวใบไผ่สถานะก็ยังยังบ่ทันได้ตรวจจ้ะ ยังบ่ทันได้รู้ว่าติดหรือบ่ ก็ต้องรอรอบแล้วก็รอตรวจท้องอีกสักก่อน นี่แหละจ้ะคือพ่อพันธุ์ที่เฮาเอาไปผสมให้ สาวใบไผ่ที่อยู่ในคอกเนาะ มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสมามาชมเจ้าล้านห้าแสนเลยพี่น้อง เจ้าล้านห้าแสนเฮากะ เป็นควายที่ เพิ่นเพิ่นมีความใหญ่ แต่เพิ่นก็บ่ได้เป็นแชมป์ไสเดะเนาะแม่นบ่เพิ่นได้แชมป์บ่
ก็ประกวดอยู่ครับก็แต่ตอนประกวดก็ได้ แชมป์ได้ ก็ได้หลายสนามอยู่ครับ
อ๋อ เพิ่นก็ได้เข้าประกวดคือกันเนาะ
ครับอยู่นะอยู่น้ำเจ้าของเก่าก็ได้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 หลายสนามอยู่ครับ
อยู่นำเจ้าของเก่า
ก็ติดหนึ่งในห้าตลอดครับ
จ้าเพิ่นเพิ่นเข้าสนามคือกันพี่น้อง
ครับก็เข้าสนามแต่แต่ก่อนก็
อยู่นำเจ้าของเก่าเพิ่น เพิ่นเข้าสนามพุ่นไข่เพิ่นพี่น้องจ้า
แต่ก่อนก็ติดหนึ่งในห้าตลอดครับแต่เก่าก็เป็นงานชาติขอนแก่นนะครับ
จ้า
ก็มีประกวดอยู่แต่งานชาตินะครับ
เพิ่นเพิ่นติดหนึ่งในห้าอยู่เนาะ
ครับติดหนึ่งในห้าตลอดครับงานชาติปีห้าแปดว่ามันว่าได้ที่สองครับ
จ้า
ได้ที่สอง
ปีห้าแปดอืมหลายปีผ่านมา
ครับ
แล้วควายเจ้าล้านห้าแสนของเฮานี่ เพิ่นอายุได้หลายปานใดแล้วตอนนี้จ้ะ
อายุก็ประมาณเก้าปีกว่าสิบปีนี่นะครับ
อ๋อ ได้เก้าปีเกือบสิบปีแล้วพี่น้อง ดูความใหญ่ของเพิ่นเบิ่งอกบักพร้าวแต่ว่ามื้อนี้
เบื้องบั้นท้ายครับ
ฟ้าครึ้ม บรรยากาศก็เลยอยากบ่ชัดปานใดพี่น้องจ๋าเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกเนาะ
ครับ
ฟ้าฟ้าครึ้ม มีฝนตกลงมาก็เลยเป็นฟ้าบ่เปิดอยากมืดๆจักหน่อยพี่น้องจ๋า
ควาย
แต่ในความมืดเรายังเห็นความใหญ่เพิ่นเด้พุ่นพี่น้องจ๋า
เด่นในเรื่องลำโตครับ
จ้า
ลำโตใหญ่หนาครับ
อืม
ยาวครับ ก็
ลำตัวใหญ่หนายาว
วงเขาวงเขา วงเขาดีครับ
ทรงลูกดี
ครับ
ทรงลูกดีเนาะเพราะว่า
ผลงานการส่งลูกก็ถือว่าดีครับ
จ้า
ถือว่าดีมากๆเลยครับเพราะว่าเห็นหลายโตแล้วครับ
อ่า
ให้ลูกจากแม่บ้านๆสูงร้อยสามสิบสามสิบกว่านี่ก็ให้ลูกร้อยห้าสิบกว่าขึ้นทุกตัวครับร้อยสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าครับถือว่าเกินเกินแม่ครับ
จ้า จ้า
ให้ลูกเกินแม่
จ้า ให้ลูกเกินแม่เนาะ
ให้ลูก
งามอยู่พี่น้องจ๋านี่สะอ่อนอยู่งามอยู่
ว่า ควาย
เฮาเบิ่งไกลๆยังเห็นความใหญ่พี่น้องจ๋านี่
ควายใหญ่ควายเก่าครับ
ควายเป็นควายเราเก่านำเนาะ
แม่นครับถือว่าสมัยตะกี้ก็คันได้รุ่นนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
จ้า
ถือว่าสุดยอดของควายแล้วล่ะถือว่าเป็นควายที่ใหญ่ที่สุดก็ว่าได้คันคันในสมัยตะกี้เนาะครับคันจังทุกมื้อนี้ก็มันก็พัฒนากันมาหลายครับมันก็
จ้า จ้า
ตัวใหญ่ตัวสูงครับแต่คันควายเราเก่านี่มันก็มีเอกลักษณ์ของมันนะครับ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นควายควายตัวผู้ที่เราเอามารีดน้ำเชื้อเนี่ย ในการเลี้ยงดูเราสิเราสิเลี้ยงเขาแบบใดจ้ะ
ก็เลี้ยงแบบอิงธรรมชาติครับอิงธรรมชาติมากที่สุดอะปล่อยเล็มหญ้าปล่อยนี่แหละครับยามมื้อเช้าก็ปล่อยออกย่างออกกำลังกายเนี่ยครับจะเลี้ยงแบบแบบธรรมดาครับทำแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับก็
จ้า จ้า เลี้ยงบ้านๆเราเนาะ
สิทันสมัยแหน่จักหน่อยก็ยามมื้อเว้นก็เอาเข้าคอกนอนครับก็มีอาหารเสริมมีหยังให้ครับ
ก็ จ้าก็นอนนอนยามมื้อวัน
ก็สิว่าครับ แม่นครับ
ยามมื้อเช้าก็ออกแทะเล็มปกติเนาะ
ครับ แม่นครับ
ก็เสริมอาหารแหน่นิดหน่อย
ครับให้กินเช้าแลงนะครับอาหารเสริมก็เช้าแลงนะครับ
อืม อาหารเสริม
ดูแลเป็นพิเศษจักหน่อยครับเพราะว่ามันควายรีดน้ำเชื้อนะครับ
จ้า
คันเราเลี้ยงมันดีมันก็อยู่นำเราได้โดนครับคันมีแต่อัดอาหารอัดอาหารเลยมันก็เฮ็ดให้ควายอายุสั้นครับ
จ้า
แต่จังตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายที่เลี้ยงเลี้ยงง่ายครับอ้วนแบบธรรมชาติครับ
เบิ่งบั้นท้าย
อาหารก็
เบิ่งบั้นท้ายพี่น้องจ้าเบิ่ง
บ่ได้เสริมหลายครับ เบิ่งท้ายครับเบิ่งมันหนาเงาดีครับควายตัวนี้
นี่เบิ่งบั้นท้าย เบิ่งไข่เพิ่นพี่น้อง ควายตัวนี้มีอายุหลายแล้ว
ลำโตดี
แต่แต่แต่ที่ไปเห็นมามีความแตกต่างเนาะ
ครับ
ควายแต่ละตัวไข่บ่คือกันแม่นบ่
แม่นครับ
เพราะว่าตัวนี้สิเป็นไข่ไข่สั้นๆ
ครับเป็นควายไข่หำดีครับไข่หำซื่อดีไข่หำตรงดีครับเป็นควายที่ไข่หำใหญ่ครับทรงลูกครับ
ห่า ห่าลางโตนี่สิเห็นเพิ่นเพิ่นหย่อนยาวเลยแหม
แม่น
เป็นคือไข่สองหยังเกาะเพิ่นเอิ้น
เป็นมันก็เป็นควายที่ จังไดล่ะก็แล้วแต่เขาเจ้าสิเอิ้นเนาะมันนั่นเอิ้นได้หลายแบบเนาะแต่คือตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายที่หำเสมอดี
อ่า
คันควายเพิ่นว่าควายหำเสมอไข่ตรงไข่บ่บิดบ่เบี้ยวก็ถือว่าให้ลูก ให้ลูกเกินพอนะครับให้ลูกให้ลูกดีครับเป็นควายส่งลูกครับ
ให้ จ้า ให้ลูกดี โอ้ยพุ่นหวานจ้วยเลยเพิ่นได้กินหญ้า
ครับจังตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายที่มีอายุแน่แล้วก็เห็นลูกหลายแล้วครับก็ถือว่าลูกออกมานี่ก็ก็ถือว่าปรากฏเห็นหลายครับถือว่า
จ้า
ก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายดอกเพราะมันนั่นลูกมันก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ
ลูก แม่นลูกมันเขาเจ้าก็
งานครับ
ให้ว่าขายได้ราคาดีอยู่
งานครับ
ส่งลูกดี
ถือว่าเป็นควายลูกมันออกมาก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้นะครับ
จ้า จ้า
เอาเอาไปพัฒนากับสายพันธุ์อื่นได้ครับ
อืม
ก็เป็นลูกควายที่มีความใหญ่ครับเครื่อง
ฝากฝากเบอร์ไว้ให้พี่น้องเฮาเพื่อว่ามีผู้อยากได้น้ำเชื้อของเจ้าล้านห้าแสนนะจ้า
บั้นท้าย ก็เบอร์ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งห้าหนึ่งครับ
หนึ่งห้าหนึ่ง
สามแปดสองห้าครับ
สามแปดสองห้า
ครับหมอพงษ์วิลัยฟาร์มครับ
หมอพงษ์วิลัยฟาร์มจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ไว้ให้เนาะถ้าผู้ใดสนใจอยากได้น้ำเชื้อพ่อพันธุ์มีทั้งควายมีทั้งงัวพี่น้องจ้า
มีทุกสายพันธุ์ครับงัวกับมีทุกสายพันธุ์ครับ
งัวเพิ่นก็มีทุกสายพันธุ์
เป็นงัวซาโลเล่งัวบีฟมาสเตอร์งัวแบงกัส
จ้า
ครับ
จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้มาติดตามให้มาถ่ายทำเนาะเพื่อที่ว่าสิได้เป็นสื่อกลางให้พี่น้องเฮาได้เข้าถึงน้ำเชื้อแล้วก็ได้มาชมควายงามในวิลัยฟาร์มจ้าขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เดือนเพ็ญจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ใหญ่ดีเด้ควายตัวนี้